สวัสดีครับผมช่างคิวนะครับวันนี้จะพามาชมชุดรางนะครับราคา 1,190 บาทนะครับ 1,190 บาท รวมส่งนะครับส่งฟรีปลายทางนะครับไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลยนะครับครบชุดพร้อมใช้งานนะครับไม่มีเฉพาะพันท้ายนะครับ มีครบชุดนอกนั้นจะมีครบหมดนะครับก็จะมียาง1ชุดลูกดอก1ลูกท่อพร้อมสาย PE 100 ปอนด์1ชุดนะครับ นี่ครับมีปีกค้างคาวสแตนเลสให้นะครับแล้วก็ที่ล็อกท่อเป็นสแตนเลสระบบไกกล่อง Easy Lock สแตนเลสระบบไกรับประกันให้ตลอดชีพ นะครับเหมือนกัน ทุกอย่างนะครับ ซื้อไปเฉพาะไกก็รับประกันให้นะครับ 1,190 บาทนะครับได้ครบเซตเลยนะครับเนี่ยครับมียางมีลูกให้ นะครับเราเอาไปทำพันท้ายใส่แค่นั้นจบนะครับ ช่องทางการติดต่อตามนี้นะครับ Facebook ช่างคิวปืนยิงปลาอุบลนะครับเบอร์โทรศัพท์ 097 268 8650 นะครับติดต่อมาได้2ช่องทางนี้นะครับอุปกรณ์สามารถสั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ยาง100 บาทนะครับท่อพร้อมสาย PE 100 บาท ลูกดอกลูกละ50 บาทนะครับถ้าจะสั่งอุปกรณ์เพิ่มก็สั่งซื้อเพิ่มได้นะครับ ส่วนที่ให้ไปก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้เลยนะครับเอาไปยิงได้เลยนะครับไม่ต้องใส่ท้ายก็ยังยิงได้นะครับเนี่ยครับ จับรางยกยิงเลยนะครับ แต่มันก็จะยิงยากหน่อยถ้าไม่มีท้ายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูคลิปวิดีโอทดสอบนะครับความแม่นยำของชุดรางนะครับผมจะเอาเฉพาะรางเนี่ยครับยิงเลยนะครับไม่ต้องใส่พันท้ายนะครับเดี๋ยวจะยิงให้ดู ทดสอบความแม่นยำของรางนะครับตัวนี้เป็นราง K1 นะครับ ราง K1 ปลายรางก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีรูรับสาย PE นะครับสาย PE ที่อยู่ในท่อเนี่ยมันจะเข้าไปอยู่ในรูนี้นะครับ รูกลมข้างล่างนี้นะครับส่วนรูข้างบนร่องข้างบนจะเป็นร่องลูกดอกนะครับ สาย PE จะอยู่ข้างล่างนะครับเวลาเรายิง สายมันก็จะล็อกอยู่ในรางตลอดนะครับมันจะออกมาทางปลายทั้งหมดนะครับ มันจะพุ่งออกมาทางปลายนะครับมันจะไม่มี การที่สายมันหย่อนนะครับเพราะว่าสายมันฝังตัวในรางเลยนะครับสายมันจะไม่หย่อนลงมาพันกับปีกหรือว่าดีดขึ้นไปพันกับยางนะครับ ไม่เหมือนรางรุ่นที่เราเอาสายปีกพาดไว้ตรงปีกนะครับเหมือนแต่ก่อนผมจะเอา ท่อติดข้างล่างแบบนี้นะครับติดข้างล่างแล้วก็เอาสายพาดตรงปีกนี่นะครับเข้าไปหาลูกดอกเวลาเรายิงนะครับมันย้อนมาตรงนี้ก็มันจะเหลือที่มันหย่อนนะครับบางทีก็ไปพันกับปีกกับยางทำให้เกิด ลูกดอกขาดทิ้งหรือว่าบางทีอาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับสาย PE มันจะฝังในร่องรางมาจนถึงท้ายเลยนะครับเนี่ยครับ มันจะฝังอยู่ข้างในเลยนะครับ ทำให้มีความปลอดภัยนะครับไม่เกิดอันตรายต่อผู้ใช้งานนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูคลิปวิดีโอการทดสอบ ความแม่นยำกันครับเนี่ยครับช่องทางการติดต่อนะครับ ไปดูครับ มาดูในเรื่องของความแม่นยำนะครับของเจ้าชุดราง K1 ราง K1 ตัวใหม่ตัวนี้นะครับ จะยิงแบบไม่ใส่พันท้ายนะครับ เพื่อให้เห็นความแม่นยำของชุดรางนะครับ มันจะยิงยากหน่อยนะครับ มันจะบังคับยากหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่มีพันท้ายเวลาเราเหนี่ยวไกมันก็จะขยับนะครับ ระยะนะครับ จากที่ผมยืนนะครับ จนไปถึงตูดกระป๋องตรงนั้นนะครับ จากตรงนี้นะครับ น่าประมาณ10 เมตรครับ เดี๋ยวผมลองเดินให้ดูนะครับ ยิงเสร็จเดี๋ยวจะเดินไปให้ดู น่าจะ10 กว่าก้าวได้ครับ นะครับ นะครับ ยิงยากมากนะครับ มันบังคับยากครับ ต้องค่อยๆเล็งนะครับ แล้วก็ค่อยๆลากเหนี่ยวไกให้เบาที่สุดนะครับ เพราะว่า เวลาเราเหนี่ยวไกเนี่ย มันก็จะพลอย ขยับแบบนี้นะครับ เวลาเราเหนี่ยวไกมันก็จะกระชากทำให้ลูกดอกมันเปลี่ยนทิศทางนะครับ ต้องค่อยๆเล็งนะครับ ยิงยากครับเนี่ยครับ ระยะนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 ประมาณ10นะครับ10 เมตรนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป้าอยู่ลักษณะนี้นะครับ